ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมิน นางนัสรินทร์ ดือเระ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านแขนท้าว อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี เป็นผู้ขอรับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านแขนท้าว ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ผู้ขอรับการประเมิน นางนัสรินทร์ ดือเระ เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 ภูมิลำเนาเดิม อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สำเร็จการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาเอกวิชาการคอมพิวเตอร์ จากสถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานี เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 ที่โรงเรียนบ้านกูวา อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขต 1 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านแขนท้าว อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 จากการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ ผู้ประเมินได้พบปัญหาความยากลำบากดังนี้ 1. ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปัญหาด้านความไม่สงบส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เป็นต้นมา เหตุการณ์ความรุนแรงอันเกิดจากความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ได้เกิดขึ้นและได้ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ข้าราชการครูและบุคลากรที่อยู่ในเขตพื้นที่พิเศษชายแดนใต้จำเป็นต้องระมัดระวังตลอดเวลา การเรียนการสอนไม่เป็นไปตามปกติ 2. ปัญหาด้านภาษา นักเรียนและผู้ปกครองเป็นชาวไทยมุสลิม นับถือศาสนาอิสลาม 100% พูดภาษามาลายูถิ่นเป็นภาษาหลัก และพูดภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง อีกทั้งในชีวิตประจำวันของนักเรียน ความจำเป็นของการใช้ภาษาไทยมีไม่มากนัก เนื่องจากสิ่งแวดล้อม ชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ใช้ภาษามลายูถิ่นในการสื่อสาร ทำให้นักเรียนไม่เห็นความสำคัญในการเรียนรู้ภาษาไทยเท่าที่ควร ส่งผลต่อเจตคติในการเรียน เมื่อนักเรียนอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ ก่อให้เกิดปัญหาต่อเนื่องไปสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ ซึ่งส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 3. ด้านสภาพพื้นที่และภูมิประเทศ พื้นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านแขนท้าว มีสภาพเป็นที่ราบลุ่ม เมื่อถึงฤดูฝนจะเกิดน้ำท่วมเฉียบพลัน โรงเรียนจึงต้องมีการหยุดการเรียนการสอนอยู่บ้าง ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาที่ส่งผลต่อนักเรียนและการจัดการเรียนการสอน 4. ด้านเศรษฐกิจ พื้นที่ของโรงเรียนบ้านแขนท้าว ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาและทำสวน ซึ่งอาชีพดังกล่าวต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ทำให้นักเรียนบางคนต้องขาดเรียน เพื่อช่วยผู้ปกครองในการประกอบอาชีพและเลี้ยงน้อง ทำให้ครูต้องใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายกรณี เพื่อช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพปัญหาที่แตกต่างของแต่ละคนต่อไป ภายใต้ข้อจำกัดและสภาพความยากลำบากจากการปฏิบัติงานขั้นต้น ผู้รับการประเมินได้ปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์ต่อหน้าที่ราชการด้วยดีเสมอมา ตามบทบาทหน้าที่และมาตรฐานวิชาชีพ ปฏิบัติงานภายใต้ความยากลำบากอย่างมีประสิทธิภาพ ผลการปฏิบัติงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ข้อจำกัดตามสภาพความยากลำบากในการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรสถานศึกษา และนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์จริง ปฏิบัติจริง แก้ไขปัญหาด้วยตนเอง โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย และนำผลไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ และพัฒนาผู้เรียนที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมและความเป็นไทย ที่มีการรายงานผลต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้บริหารอย่างถูกต้อง เป็นระบบสม่ำเสมอ เกิดความไว้วางใจจากผู้ปกครอง และประสานความร่วมมือระหว่างองค์กรหน่วยงานในการจัดการศึกษา เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพไปพร้อมๆกัน 2. การพัฒนาผลงานทางวิชาการ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนา จัดหา ประยุกต์ใช้สื่อ นวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ ในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด จุดประสงค์ กิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมกับผู้เรียน อีกทั้งเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสร้างสื่อของผู้เรียนเอง ก่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็วขึ้น นำผู้เรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา และจากปราชญ์ชาวบ้านมาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เรียน อบรมคุณธรรมจริยธรรม และสร้างอาชีพ เพื่อสร้างประสบการณ์ตรงแก่ผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับความรู้ ทักษะการดำรงชีวิตตามหลักศาสนา ทักษะอาชีพที่ตรงตามความถนัดของตนเอง ผู้ขอรับการประเมินพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก ก่อให้เกิดการเรียนรู้ และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และสร้างนวัตกรรมแก้ปัญหาผู้เรียน เป็นที่ยอมรับแก่เพื่อนครูทั้งในสถานศึกษาและโรงเรียนใกล้เคียง ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการวางแผนงานวิชาการ โดยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยงานด้านวิชาการ ร่วมวางแผนการจัดระเบียบ รวบรวมงานวิชาการต่างๆ ส่งผลให้งานวิชาการมีประสิทธิภาพ 3. ผลที่เกิดกับผู้เรียน จากการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยเฉพาะผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2559 มีผลสัมฤทธิ์เฉลี่ยร้อยละ 66.85 ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ 28.76 เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2558 นักเรียนมีความสนใจที่จะเรียนรู้ รู้จักค้นคว้าแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ บันทึกความรู้อย่างสม่ำเสมอ และสร้างองค์ความรู้ตามความสามารถศักยภาพของตนเอง ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์จากการเรียนรู้ตามเนื้อหา สาระ การเรียนรู้ในระดับชั้น ซึ่งเป็นการสื่อให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม และนำไปปฏิบัติใช้ในการแก้ปัญหาตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมร่วมกันอย่างมีความสุข ให้ผู้เรียนมีความตระหนักสร้างจิตสำนึกที่ดี และมีจิตอาสาในการอนุรักษ์พัฒนา รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม ผลงานที่ประสบผลสำเร็จด้านการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และได้พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีความสับสนในเรื่องของการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา อย่างมาตราตัวสะกดแม่กก มาตราตัวสะกดแม่กด มาตราตัวสะกดแม่กน และมาตราตัวสะกดแม่กก ผู้ขอรับการประเมินจึงได้พัฒนาชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว โดยใช้กระบวนการวิจัยควบคู่การแก้ปัญหา ชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา เป็นชุดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เร้าความสนใจให้กับนักเรียน ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอย่างซ้ำๆ ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ฝึกตามขั้นตอนจากง่ายไปหายาก ใช้ภาพที่สอดคล้องกับเนื้อหา จุดประสงค์ วัยของนักเรียน และกระตุ้นความสนใจด้วยสีสันของแบบฝึก จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานในการเรียน ผลการใช้ชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านแขนท้าว สรุปผลได้ดังนี้ 1. ชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ในด้านประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของชุดฝึกส่งผลต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดการเรียนรู้จริง และเกิดทักษะกระบวนการ สามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้จริง 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการอ่าน และการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ปรากฏว่า ชุดฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา มีผลต่อการพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราสูงขึ้น นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาไทย ชุมชนมีความพอใจต่อการจัดการเรียนรู้